ใช่
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผม
เมื่อกี้บนเวทีพูดเก่ง
รอครับ ก็ข่มความตื่นเต้นไว้ไงครับแต่ว่าอุ่นใจอยู่แล้วพี่มิวเขาพูดเก่งเขาเอาอยู่เขาเอาอยู่
ตื่นเต้น <laughs>
เหตุผลที่แบบอ่ะตัดสินใจมาคู่กัน งานนี้แล้วกันประเดิม
ก็เป็นคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยครับ ก็หลังจากที่เราไปเที่ยวกันมาพักผ่อนกันมาทางตอนสงกรานต์ครับผมก็รู้สึกว่า
พักผ่อน
หลังจากที่ผ่านมาก็ได้ไป พบปะครอบครัว แล้วก็รู้สึกว่าอ่ะ ห่างหายจากการที่มาอีเวนต์
งานอีเวนต์
แล้วก็รู้สึกว่าอ่ะกลับมาหลังสงกรานต์มีงานคู่กันเลยก็น่ารักดีครับผม
ครับ ครับ
แต่จริงๆเราก็เหมือนทำงานคู่กันมาเรื่อย
ก็ผมก็คือจริงๆพี่มิวเขาทำงานบันเทิงเป็นหลักเลยใช่ไหมครับเราก็จะแบบมีบางทริปหรืออะไรที่เราช่วยแบบ assist ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเผื่อได้ช่วยหยิบจับอะไร
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นงานพวกถ่ายแบบครับเป็นถ่ายพวกแฟชั่นที่ไปคู่กันครับ
อืม ครับ
งานคู่มีเยอะไหมคะที่ติดต่อมา
เยอะมี fan meeting ด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ตอบตกลงว่าจะอะไรยังไงดีครับผมเพราะว่าเหมือนตอนนี้ทางน้องเขาก็จะค่อนข้างไปทางทำธุรกิจ
ยังบริหารเวลาไม่ได้
แล้วก็ไม่งั้นเดี๋ยวแม่เขาจะด่าผมว่า
ใช่ ไม่
ชวนเนาะ
ตุลจะ พักงานในวงการ
คือเอาเป็นว่าเหมือนคือตัวเรื่องบริหารเวลามาทำงานวงการอ่ะตุลยังทำได้ไม่ดีครับทีเนี้ยเราก็แบบมีภาระที่ต้องทำงานกับที่บ้านเยอะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าโหสำคัญในการทำโครงการอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกบอกว่าถ้าบริหารเวลาได้เราจะรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เหมือนก็เฟดลงซีรีส์ก็ยังไม่พร้อมจะรับเลยเพราะว่าคือซีรีส์ติดต่อกันมาเยอะมากแล้วผมก็บอกว่าเราไม่สามารถบริหารให้ไปถ่ายได้ในขณะที่ทำงานประจำด้วยครับ
อืม
เราก็ยังเอาแบบว่าธุรกิจข้างนอกเป็นหลักก่อน
คือทำที่บ้านเป็นหลักเลยครับ
เขาได้ตังค์เยอะให้เขาทำเถอะจริงๆ
<laughs>
<laughs> แค่นั้นแหละ
ไหมอ่ะเข้ามาเยอะเลย
อ๋ออ๋อ
เราอยากเห็นเลย
ใช่
ก็เดี๋ยวดูแบบเรื่อง ความเขาเรียกความเหมาะสมอะไรอย่างนี้ครับผมกับเรื่องการบริหารของตัวเองนี่แหละการบริหารเวลาว่าสามารถทำได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ถ้าเล่นคู่กันอย่างเงี้ยได้
ก็
ก็
ที่ติดต่อมาเป็นเล่นคู่กันเยอะเยอะมากเลยครับผมแต่แค่ เขาเรียกว่าเป็นเรียกคู่จิ้นหรือเปล่า
เอ้ยนะ
หรือว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หรือคู่จริงอ่ะหรือคู่จริง
เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
เรา
คู่จิ้นมันเยอะแล้ว
take สองได้ไหมเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้พูด
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
คู่ จิ้นเยอะแล้วเป็นคู่อื่นบ้างไหม
เออเป็นคู่อะไร
คู่อะไรดีคู่อะไรดี
คิดไม่ทันแล้วตอนนี้ <laughs> ช็อต
เป็นอะไรก็ได้เพราะโตแล้วแล้วก็
เออ
ปล่อยจอยคู่ปล่อยจอย
ไม่จะได้เขียนถูกไม่ได้เขียนเป็นอะไรก็ได้
อ่า เพราะหลายๆคนก็รอคำตอบอยู่
เป็นคู่ที่พัฒนาความสัมพันธ์
partner เป็น partner
มันยาวไปขออย่างนี้
มันยาวมันยาวไป มันจะไม่เป็น
เป็นคนรู้ใจ สั้นละสั้นละกำลังดี
อ่ะเป็นคนรู้ใจกำลังดีใช่ไหม
อ่า
เป็น partner เป็น partner เป็น partner
เป็น partner เป็น partner
เป็น partner แล้วกัน
ที่ดี
อ๋อ
อย่างภาษาไทยอ่ะ
ต้อง เรียกว่าอะไรต้องเรียกว่ามิวตุลหรือว่าตุลมิวหรือว่า
ไม่จบไม่จบยังไม่จ
ยังไม่จบยังไม่จบ
<laughs>
บ
any terms ครับได้
Any terms เลยเหรอ
any terms anything
จริงๆ ตอนนี้คือรอระยะเวลาหรือรออะไรเอ่ยที่แบบจะแบบให้คำจำกัดความที่แบบชัดเจน
อ๋อเรื่องความละเอียดของความสัมพันธ์ใช่ไหมครับ
สถานะอะไรแบบเนี้ยค่ะ ว่าใจร้อน
<laughs> อ๋ออ๋ออากาศมันร้อน <laughs> ไม่หลังมันแฉะๆ
ใช่ครับช่วงนี้ร้อนครับ
เริ่มร้อนเลยเหรอ
เริ่มร้อนเริ่มร้อน
<laughs>
ก็คิดว่าเหมือน เขาเรียกว่า
ก็อย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละคืออะไร
อะไรก็ได้ ไม่ต้องรู้กันหรอกว่าคบกันแบบไหนครับ
<laughs> เพลงหรือเปล่า
ไม่ต้องหาคำไหนมา
คำได้มาเพื่ออธิบายเขียนยาก
เขียน
ก็ partner ครับเป็น partner ที่ดี
เป็น partner กันแล้วกันเป็น partner
partner ที่น่ารัก
ตุนเคยเห็นสัมภาษณ์พี่มิวก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะกลับมาไหมได้เคยดูสัมภาษณ์
ก็ถ้าวันไหนที่แบบมีไม่ได้เรียนหนักเกินไปก็เห็นครับ ก็จะแบบ
แล้วเวลาที่เขาพูดถึงความรักพูดถึงแฟนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงอะ
เราเขินไหม
ก็ ปล่อยจอยครับก็ <laughs> ผมแบบว่าเชื่อเลยแบบคือพี่มิวเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็รู้ว่าเขาอยากพูดอะไรเขาก็แบบว่าmanage ได้อยู่แล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราให้เคารพการตัดสินใจ
แต่แบบว่ามันมีอารมณ์แบบเขินไหมอะไรหยอดหวานอะไรอย่าง
มันเป็น feel แบบว่า
เขินเอยเขินเอย
เออเขินเอยเขินเอย
โทรคุยกันเขินกว่านี้อีกมั้ย
อ่า
อันเนี้ยเราก็พูดให้เขาถามอีกแล้ว
แปลว่าโดยปกติเวลาคุยกันเขาหวานหวาน
ก็เป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกครับ
<laughs> นี่
ตอนนี้พี่มิวเขินไหม
อ๋อเหรอ
มิวเขินไหม
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ไม่แต่ก่อนอันนี้มิวเวลาสับคนเดียวจะแบบดูดีกว่านี้
เหรอเขาเรียกว่า
ดูตอบแบบ
ดูแบบ
ดูตอบ
เขาเรียกว่า
นิ่งลงอ่ะ
คือเรื่องเก็บอาการ <laughs> เก็บอาการ
เก็บอาการอะไรอ่ะ
เก็บอาการดูคลิปลูกเราวันนี้
อ่า
เดี๋ยวดูไม่ขู่เขาเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ไง
ดูมีอะไร
เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่
แล้วก็แอคแอสผู้ใหญ่
ครับผม
แต่พอกลับมาค่ะพอรับงานอะไรเงี้ยทาง ครอบครัวว่ายังไงบ้าง
ผมเหรอครับ
เอา ต่อเลย
ทองตุลเหรอ
เรื่องครอบครัวเรื่องครอบครัวเออ
ถามตุลค่ะว่าแบบว่าพอกลับมารับงานอะไรอย่างเงี้ยครอบครัว
คือครอบครัวก็ให้อิสระในการตัดสินใจอยู่แล้วนะครับก็ตั้งแต่เรื่องที่จะตัดสินใจไปเรียนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเชื่อว่าตุลเลือกได้หมดตุลแบบว่าเขาเชื่อใจ แล้วก็ อย่างเรื่องที่เรียนไปเรียนมาแล้วใช้ความรู้กลับมาทำงานเนี่ยอันนี้คือสำคัญมากกว่าผมก็รู้สึกว่าต้อง manage กับสิ่งนี้ที่จะเป็น growth ในอนาคตของเราไปด้วยฉะนั้นผมก็ให้ความสำคัญกับว่าเป้าหมายระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจะ shifting มาทำหลายๆอย่างซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราได้รับโอกาสหลายๆทางมาเราก็ควรจะคว้าไว้อะไรอย่างเงี้ยคุณที่บ้านก็ไม่ติดเหมือนกันครับ
แปลว่าทีมงานคน ท่านเคารพการตัดสินใจ
ตั้งแต่เด็กใช่ครับดีคุณ <laughs> ทุกเรื่องครับทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเลย
support ครับที่บ้าน support หมด
เอาอย่างเวลาที่พี่มิวไปเที่ยวกับที่บ้านไปกินข้าวกับที่บ้านคุณพ่อคุณแม่
เขาก็อยากรู้ว่าแบบโอ้โหระดับพี่มิวเขาทำงานอะไรแบบบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะถามว่าเป็นห่วงพักผ่อนพอไหมลูก
อ่า อ่า อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ <laughs> ประมาณเนี้ยครับประมาณเนี้ย
ครับ <laughs>
แล้ว
แม่เรารู้สึกเกรงไหมคะเวลา
ไปเจอครอบครัวตุลเราเป็นยังไงบ้าง
ไปเจอครอบครัวของพี่ตูน
อ๋อผมอะเรื่องไปเจอครอบครัวเหรอครับ
ใช่
จ้ะ
ก็รู้สึกว่าเหมือนก่อนช่วงเวลาที่ได้มาเรียกว่าไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าไปทานข้าวอะไรด้วยกันเหมือนเราทำความรู้จักกับทางครอบครัวเขามาสักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าความเกรงก็ลดน้อยลงมาเรื่อยๆครับ
เก่งไหมคะเวลาเจอตอนที่เจอพ่อแม่
ถ้าครั้งแรกอะเกรงแต่ว่าไปเรื่อยๆคือต้องบอกว่าครอบครัวเขาน่ารักมากๆเราก็รู้สึกว่าเราผ่อนคลายที่ได้อยู่ด้วยกัน พ่อตุลไม่ดุ
พ่อปล่อยจอยมาก <laughs> แม่น่ากลัว
จริงพ่อ ทางพ่อ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือเป็นเหมือนคนในครอบครัวแล้วใช่ไหมคะ
ครอบครัวเดียวกัน
ต้องถามครอบครัวเขาสิ
อ่าเอา
เออ
เป็นเหมือนคนในครอบครัวแล้วใช่ไหมคะเป็นเหมือนคนในครอบครัวใช่ไหมตอน
ครับก็ไปมาหาสู่กันได้ตลอดแบบ
เออ
ถามความข้างรักใครข้างรัก
รักอะไรฮะ
ความคลั่งรักเขาถามว่า
moment ข้างรักใครข้างรัก
ความคลั่งรัก
เวลารักอะไรเราก็ เขาเรียกอะไรอะเต็มที่
แล้วก็เต็มที่กับ ความรักอย่างนั้นพอๆกันละกันพอๆกัน
ครับ ครับ
พอกัน
ไม่สู้กันเลย
สู้
หมายความว่าแบบ มีมากกว่า
ไม่บับกันเลยเหรอ
ไม่รับกันเลยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราบับเรากลับไปตีกันทำยังไงเนะครับ อย่ายุแยงตะแคงรั่ว
แค่อยากบัฟกันนะ
อ๋อ
แต่ว่าเมื่อกี้บนเวทีก็พูดว่าแบบโดยปกติตีกันบ่อย
ก็ดูอ่ะ
ทะเลาะกัน
discuss กันเวลามีอะไรต้องตัดสินใจก็จะ ถามความเห็นกันละกัน
ไม่บนเวทีแซวๆเฉยๆ
อ๋อใช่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 
นานๆทีจะทะเลาะกันทีอะไรเงี้ย
ปกติกันแล้ว
ต้องบอกว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเราจะไม่มีการ
แพ้ชนะ
ชนะแพ้ชนะกันต้องบอกว่าการที่เรา discuss กันเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นหรือเปล่า
อ่า
ถ้าดีขึ้น discuss ได้แต่ถ้าไม่ดีขึ้น ต้องเว้น space ก่อนแล้วค่อยมากลับมาคุยกันใหม่
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรอะคะที่ต้องแบบ มา
เรื่อง
เอาแบบตลกตลกไหมตลกตลก
เออเออ
มีอันนึงตลกตลก เหมือนเขาเคยกดผมเรื่องที่ผมถ่ายรูปแล้วผมใส่แว่นตากันแดดอยู่
อ่ะ
แล้วเขาหาว่าผมไม่ตั้งใจหาว่าผมไม่ตั้งใจถ่ายรูป <laughs> ไม่แต่ความจริงมันเหมือนเขาไม่รู้เขาเห็นว่าแว่นมันดำไง เออแต่ว่าความจริงแว่นมันใส
ก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะ
เรื่องเล็กๆก็ปกติก็ เรื่องเล็กๆน้อยๆแหละ
ก็นึกว่าแบบถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราตั้งเขาตั้งใจถ่ายครับ
ไม่แต่ตั้งใจถ่าย ถ่ายทีเป็นร้อยรูปเลยไม่ตั้งใจได้ไง <laughs> นี่แบบ
บอกให้นับก่อนเวลาถ่ายชอบแบบนับ
เออไป นับแล้วนับแล้ว
หนึ่งสองสาม ไม่ชอบรัว
นับถึง 10เลย1 2 3 4 5 6 7 10ค่ะ
10เลย
พอหลังจากวันนี้ถ้าพี่เขียนว่าแฟนได้
เขียนว่าเป็นคนที่รู้ใจกันก็ได้
คนรู้ใจเนาะสามค
เนี่ยพวกพี่รอคำเนี้ยพวกพี่รอคำ
เพราะว่า เพราะว่าทั้งสองคนชอบดูดวง
อ่า
พอดูแล้วรู้ว่าเป็นคนยังไง ไปเรื่อยเลยอ่ะ
<laughs>
take สองได้ไหมครับ
ไม่ได้แล้วมันไลฟ์สด
อ๋อ <laughs> ก็แซวแซวไงเหมือนแบบคนรู้ใจกันมันรู้ใจได้ยังไงออกไปดูดวงมาเลยรู้ว่าเป็นคนยังไง
แล้วยังไงคะตูนที่มิวบอกว่าคนรู้ใจได้ไหม
ก็รู้หลายเรื่องนะฮะ
เออ เออขิง <laughs> ขิงใครเนี่ย
เรา เราก็รู้เขาก็ต้องใส่ใจดูแลกันเลย
รู้เขารู้เรา
อะไรครับ
เกี่ยวอะไรวะ ไปเรื่อย <laughs> ไปเรื่อยมาก
มีอะไรนะครับ
สำหรับเราสองคนนะความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน happy สำหรับเราอย่างไรบ้าง
โอ้ก็ ตอนนี้คือ healthy มากๆครับคือรู้สึกว่าเหมือนพออยู่ด้วยกันแล้วเหมือนได้กำลังใจแล้วก็ได้พลังงานบวกอยู่ด้วยกันตลอดเวลาคือไม่ว่าต่างฝ่ายต่างมีภาระหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วในการต้องไปทำงานมีปัญหานู่นนี่นั้นแต่พอได้มาอยู่ด้วยกันปุ๊บรู้สึกว่าเหมือนแบบสิ่งเหล่านี้มันสามารถแก้ไขได้แล้วก็ทำให้สภาพจิตเราดีขึ้นเยอะมาก
อืม อืม
เหมือนเจอคนรู้ใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้ว
ๆใช่ก็เลยจะบอกเป็นคนรู้ใจได้ไง
<laughs>
อย่างก่อนหน้านี้ต่างคนก็ต่างออกงานแล้วก็ต่างพูดความในใจกันว่าประทับใจกันยังไงอะลองพูดกันต่อหน้าหน่อยว่า
อันนี้อยู่ด้วยกันแล้วคุณต่อหน้าแล้ว
ประทับใจกันยังไง
ปกติพูดอยู่แล้ว
เออ
<laughs> ขิงขิง
ก็อย่างผมก็คือเห็นพี่มิวเป็นตัวอย่างในหลายเรื่องครับผมก็เวลาคนที่แบบแตกต่างกันมีมุมมองที่แตกต่างกันเราก็สามารถเรียนรู้กันและกัน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ เขาเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้แบบ sharp มากอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
ดีใช่ไหมช้ามากอะ
ดีดี sharp sharp
ไม่ sharp แบบ
like
คม
sharp มาก เราก็รู้สึกว่า เออมีหลาย ๆ เรื่องที่แบบเรา เขาเรียกอะไร intake เข้ามาปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองได้แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ดีครับ
โอ้โหตอบดีเชียวตอบไม่ถูกเลยเนี่ย <laughs> ผมรู้สึกว่าเหมือนทั้งสองคน
<laughs>
มีความเหมือนและความต่างกันที่ลงตัวครับคือบางทีอย่างที่ตุลบอกว่าผมเป็นคนช้ามากแต่บางทีผมจะเป็นคนที่ตัดสินใจบางทีเร็วไปหน่อย
อืม
ก็ต้องมีคนที่แบบ คิด หลายๆทางแบบเขาในการที่แบบช่วยคอยแบบ คอยตัดสินใจว่าเอ๊ะทางไหนไม่มีทางอื่นอีกไหมแล้วก็อาจจะใช้ระยะเวลาบางอย่างในการตัดสินใจเพิ่มมากขึ้นมันก็ทำให้เหมือนชีวิตเราดีมากขึ้นด้วยในการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรียกว่าตั้งแต่แบบ
เจอกันคบกัน
รู้จักกันมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นถูกไหม
ต่างคนต่าง
ก็ ค่อยๆเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าถ้านับตั้งแต่รู้จักกันมา10กว่าปีแล้ว10เท่าไหร่อะ
12 ปี
12 ปี13 ปีได้แล้วครับ
อืม
สมัยนั้นยังนี่เลยยังเป็นน้องถาปัดแล้วผมเป็นพี่วิทวะอยู่ตอนนั้น
ผมเรียกพี่นิววิทวะ
อ่ะตอนนี้กฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วเราเป็นเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ดีใจดีใจมากๆคิดว่าเป็นต่อไปในทิศทางในเรื่องต่างๆของประเทศไทยเนี่ยมันจะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น แล้วก็หวังว่า ทุกคนจะ happy กับชีวิตมากขึ้นในทุกๆทางเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ
ใช่
แต่หลักก็เรื่องการคมนาคมตอนนี้นะก็คิดว่าเป็นในทางทิศทางที่ดีมากขึ้นแล้ว
ครับก็ผ่านร่างเหลือร่างสุดท้ายใช่ไหมฮะเหลือร่างสุดท้ายจากสวครับผมอย่างที่หลายๆคนน่าจะรู้กันมาว่าผมกับพี่มิวก็เป็น
ใช่
speaker เป็น supporter ด้านสมรสเท่าเทียมมาตลอดครับผม marriage equality แล้ว อันนี้คือจุดที่ใกล้ความเป็นจริงที่สุดแล้ว ผมก็รู้สึกดีใจที่หลายๆคนก็จะได้ใช้เขาเรียกอะไรอ่ะผลประโยชน์ดีทางกฎหมาย
ครับ
ที่ตอบโจทย์ได้ว่าแบบคนเราจริงๆก็เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเพศสภาพไหน ไม่ว่าจะความรักความแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมสุดท้ายก็เนี่ยแหละมันเป็นสิทธิพื้นฐานของคนที่เป็นพลเมือง
เอองั้นเอางี้ไหมถ้าสมมติว่า ร่างกฎหมายผ่านแบบ 100% เราจะมาบอกว่าความสัมพันธ์เป็นยังไง
เออ
ทุกคนจะได้เชียร์เรื่อง
จะใช้เหรอ
จะได้
จะใช้เหรอ
จะได้เชียร์เรื่อง
ใช้เลยใช่ไหมผ่าน 100%
ไม่หมายถึงว่าจะได้ช่วยกันรณรงค์เรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นช่วยกันเชียร์ให้มันผ่านมากขึ้น
นึกว่าจะทำให้ดูแบบเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง
เออ ก็ถึงตอนนั้นค่อยว่ากัน
เออ
เอ อ ละกันละกัน
รักกันอะเนาะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ดีผม support สุดทุกอย่าง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ